สวัสดีกลับมาที่ A Car Review กันอีกครั้งวันนี้เรามีอะไรที่พิเศษมากๆมานำเสนอนั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper นี่ไม่ใช่รถบ้านหรือ อาร์ วี แบบปกติแต่เป็นรถแคมเปอร์ขนาดกระทัดรัด ที่ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากผจญภัยโดยไม่ต้องใช้รถใหญ่ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกด้าน ตั้งแต่ภายนอกภายในการขับขี่และราคาของมันรับรองว่าดูจบแล้วคุณจะรู้ว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่า เริ่มกันที่ภายนอกก่อน สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นต่างจากแคมเปอร์ทั่วไปมันสร้างบนแพลตฟอร์ม สาม ล้อที่มีดีไซน์เก๋ๆแต่ใช้งานได้จริงสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือด้านหน้าของรถ มันดูเพรียวลมและทันสมัยพร้อมไฟหน้าออกแบบเรียบหรูที่ไม่ใช่แค่สวยแต่ช่วยให้รถลู่ลมดีขึ้นทำให้ประหยัดน้ำมันและขับขี่ง่ายแม้ในถนนแคบหรือพื้นที่ตั้งแคมป์ที่หนาแน่น มาดูด้านข้างกันบ้างรถมีเส้นหลังคาโค้งเล็กน้อยเพิ่มความสวยงามและทำให้พื้นที่ภายในสูงขึ้นตัวถังทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและคอมโพสิตเสริมความแข็งแรง จึงทั้งทนทานและเบาทำให้มั่นใจในเสถียรภาพเวลาใช้งาน ล้อมีขนาดใหญ่กว่าที่คาดไว้สำหรับรถสามล้อ ทำให้เกาะถนนและเสถียรดีสำหรับการผจญภัยนอกถนน ด้านหลังของรถแม้ขนาดจะกระทัดรัดแต่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมีฝาประตูท้ายสำหรับเก็บสัมภาระ เช่นอุปกรณ์แคมป์กระติกน้ำหรือจักรยานพับจุดที่ผมชอบคือเรื่องความปลอดภัยและการมองเห็นไฟท้ายเลดสว่างชัดเจนแม้เวลากลางคืนและรถสามล้อมีฐานกว้างช่วยลดความเสี่ยงรถคว่ำ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในของ สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper กว้างงกว่าที่คิดมาก พอเปิดเข้ามาคุณจะเห็นห้องโดยสารสว่างโปร่งและใช้พื้นที่ได้อย่างชาญฉลาดจุดเด่นคือพื้นที่นั่งแบบโมดูลาร์ กลางวันใช้เป็นโซฟานั่งเล่นกลางคืนปรับเป็นเตียงนอนได้เบาะนั่งบุด้วยฟองน้ำหนาและหุ้มผ้าที่ทนทาน ทำความสะอาดง่าย พื้นที่เก็บของออกแบบได้ฉลาดมากมีช่องเก็บของเหนือศีรษะลิ้นชักใต้เบาะและช่องข้างทำให้สิ่งของทุกอย่างมีที่จัดเก็บ ครัวขนาดเล็กก็ครบครันมีอ่างล้างจานเตาแก๊สสองหัวและตู้เย็นขนาดเล็กเหมาะสำหรับทำอาหารง่ายๆบนถนนโต๊ะพับออกมาสำหรับทานอาหารหรือทำงาน เพิ่มความสะดวกสำหรับนักเดินทางคนเดียวหรือคู่รัก แม้จะเล็กแต่รถมีห้องน้ำขนาดกระทัดรัดใช้ได้จริงมีโถสุขภัณฑ์แบบตลับและฝักบัวพับได้สำหรับการเดินทางระยะยาวถือว่าสะดวกมากระบบระบายอากาศออกแบบอย่างชาญฉลาด มีช่องระบายอากาศบนหลังคาและหน้าต่างข้าง ทำให้อากาศถ่ายเทดีนอกจากนี้ยังมีไฟเลดทั่วทั้งรถทำให้รู้สึกโมเดิร์นและอบอุ่นแม้กลางคืน เรื่องการขับขี่ สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper ทำได้เหนือความคาดหมายแม้ขนาดเล็กแต่ติดตั้งเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรที่เหมาะกับการขับขี่ในเมืองและทางลุยเบาๆรถสามล้ออาจฟังดูไม่เสถียรแต่การออกแบบทำให้ศูนย์ถ่วงต่ำและกระจายน้ำหนักดีการควบคุมคล่องตัวเหมาะกับถนนแคบๆหรือพื้นที่ตั้งแคมป์สามารถขับบนทางหลวงได้อย่างปลอดภัย ความประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดเด่นอีกข้อ ด้วยน้ำหนักเบาและเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ทำให้ประหยัดมากกว่ารถ อาร์ วี ขนาดใหญ่สำหรับคนที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือสิ่งแวดล้อม นี่เป็นข้อดีระบบช่วงล่างก็น่าประทับใจขับบนถนนครุขระหรือกรวดไม่รู้สึกกระเด้ง แม้จะไม่เหมาะกับการลุยหนักๆแต่ทางเบาและปานกลางทำได้สบาย ด้านความปลอดภัยมีระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพและโครงเหล็กเสริมความแข็งแรงรถสามล้อมีน้ำหนักเบาแต่เน้นความปลอดภัยในจุดสำคัญ ทำให้มั่นใจได้ขณะขับขี่ เรื่องเทคโนโลยีแม้ขนาดเล็กแต่รถไม่ขาดฟีเจอร์ที่ทันสมัยแผงหน้าปัดดิจิตอลแสดงความเร็ว น้ำมันและระบบนำทางมีบลูทูธสำหรับฟังเพลงหรือโทรศัพท์มือถือนอกจากนี้ยังมีรุ่นที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับไฟส่องสว่าง ตู้เย็นและชาร์จอุปกรณ์เล็กๆสำหรับคนรักการผจญภัยแบบ off-grid ในด้านราคา สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper ถือว่าเข้าถึงง่ายเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงสุดประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นเต็มออปชั่นเทียบกับ อาร์ วี หรือแคมเปอร์ขนาดใหญ่ถือว่าถูกมากเหมาะสำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่อยากลงทุนเยอะ ค่าบำรุงรักษาก็ต่ำเพราะเครื่องยนต์ง่ายและตัวรถเบา ชิ้นส่วนหาง่ายและซ่อมง่าย ข้อดีของรถนี้คือขนาดกระทัดรัดขับง่ายประหยัดน้ำมันภายในออกแบบได้ดีและสะดวกสบายการขับขี่ถือว่าดีมากสำหรับรถในคลาสนี้ ข้อเสียคือไม่เหมาะกับครอบครัวใหญ่เพราะพื้นที่นอนจำกัดความสามารถลุยออฟโรดปานกลางและคนที่ไม่เคยขับรถสามล้ออาจต้องปรับตัวเล็กน้อย โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper เป็นทางเลือกใหม่ในโลกของรถแคมเปอร์ขนาดเล็ก เหมาะสำหรับนักเดินทางคนเดียวคู่รักหรือคนที่อยากออกสำรวจโดยไม่ต้องใช้ อาร์ วี ขนาดใหญ่ผสมผสานความประหยัดความคล่องตัวและการออกแบบที่ฉลาดทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับตลาดรถแคมเปอร์ขนาดเล็ก สำหรับคนที่ชอบความคล่องตัวประหยัดและใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper อาจเป็นตัวเลือกที่ลงตัวมันท้าทายแนวคิดรถแคมเปอร์แบบเดิมๆและพิสูจน์ว่าไม่ต้องเสียสละความสะดวกสบายเพื่อความเล็ก ด้วยวิศวกรรมอัจฉริยะฟีเจอร์ครบครันและราคาที่จับต้องได้มันเป็นทางเลือกใหม่ที่สดใสสำหรับนักเดินทางยุคใหม่ นี่คือรีวิวเชิงลึกของ สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม A Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเร็วๆนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในการผจญภัยครั้งต่อไปครับ